ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 กันด้วยนะคะ แนวทางในวันนี้เนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวเราจะลงแนวทาง เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ให้นะคะ แล้วก็ ติดบนล่างนะคะของ FC ไชยานะคะ คลิปนี้ก็ลงให้ 2 แนวทางนะคะ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะพี่น้อง FC เลขออกสัญจรที่บึงกาฬนะคะ ออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เลขล็อกในช่องวันอาทิตย์นะคะพี่น้อง FC เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ เลขล็อก 7 ตัวนะคะที่อยู่ในช่องวันอาทิตย์เนาะ จับคู่วินให้ครบทุกคู่นะคะพี่น้อง FC แล้วก็เดี๋ยวรอแนวทางชุดดับไปกลับบนล่างนะคะที่เราจะลงให้นะคะ เอามาตัดออกดูนะคะตัวเลขมันจะได้เหลือน้อยคู่นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขออกตรงกับวันศุกร์นะคะ เลขล็อกในช่องนี้นะคะจับคู่วินครบทุกคู่แล้วนะคะพี่น้อง FC มีคู่87นะคะที่ไปออกตรงกับกองฉลากนะคะ87นะคะ เลขล็อก นี้ก็สามารถที่จะใช้กันได้ตลอดนะคะเพราะว่าเราก็ใช้มานานมากแล้วนะคะ เป็นแนวทางได้เลยนะคะเลขล็อกในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไอชุด เลขล็อกนะคะพี่น้อง FC ที่เรา คัดออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำไอ้15 ชุดบนล่าง2ชุดนะคะเดี๋ยวรอกันก่อนนะคะ นี่งวดที่ผ่านมาเนาะวันที่16พฤษภานะคะ เนี่ยมันมีชุดคู่ชุด8778นะคะที่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาถ้าใครตาม ชุดเลขล็อกชุดนี้นะคะพี่น้อง FC ก็น่าจะถูกเลขกันอยู่นะคะ เราก็ได้87ค่ะ แล้วก็2งวดแล้วนะคะพี่น้อง FC ที่เข้านะคะ2งวดแล้วนะคะ ในงวดวันที่1วันที่2พฤษภานะคะก็เข้าเช่นกันค่ะนะคะ06นะคะ เพราะว่าส่วนมากเนาะพี่น้อง FC ส่วนมากน่ะที่เราซื้อ ตัวเลขนะคะ ส่วนตัวของเราเองเนาะเราจะนำเลขล็อกนะคะในวันที่ออกในวันนั้นนะคะ แล้วก็จะเอา15ชุดบนล่างนะคะ ทั้ง2ชุดนะคะแล้วก็เลขล็อกตามวันนะคะ เราจะเอาเนี่ย2แนวทางนี้นะคะพี่น้อง FC แนวทาง15ชุดบนล่างนะคะ แล้วก็แนวทางเลขล็อกนะคะ เราจะดูว่าตัวเลขคู่ไหนที่มันชนกันนะคะเราก็จะดึงออกมานะคะแล้วเราก็จะนำ ดับไปกับบนล่างนะคะเอามาตัดออกนะคะ แต่ถ้าว่าดับชนเด่นเราก็ ยังเลือกเป็นเด่นไปนะคะพี่น้อง FC แต่ว่าเราจะ ซื้อจะลงทุนตัวที่มันติดดับน้อยลงนะคะ เราจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะ ถามว่าอย่างงวดที่ผ่านมา เนาะพี่น้อง FC อย่าง16เนี่ย 16นะคะพี่น้อง FC เราตัดออกเลยค่ะเพราะว่ามันดับแล้วมันไม่มีตัวชนตัวเด่นนะคะเราก็ไม่เลือกนะคะเราตัดทิ้งอย่างเดียวเลยนะคะ เราก็ซื้อที่เหลือทั้งหมดนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ถูกมามันก็ได้กำไรอยู่ค่ะพี่น้อง FC มันอาจจะได้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าตัวเลขมันยังหลายคู่อยู่เนาะไปกลับบนล่างมันซึ่งมันก็ยังเยอะอยู่นะคะ ถูกมามันก็ยังพอได้กำไรค่ะนะคะ อย่างงวดวันที่2พฤษภาเนาะ2พฤษภา4คู่ที่เราตัดออก4คู่นี้นะคะ จะมีคู่ ที่มันติดดับ4คู่นี้เนาะเราตัดออกก็จริงแต่ว่าจะมีอยู่1คู่นะคะพี่น้อง FC ที่เรา ลงทุนนะคะคือ0550นี่แหละเพราะว่าดับมันชนเด่นเราก็เลยเลือกซื้อ0550ด้วยนะคะ แต่ว่า3ตัวนี้คือเราตัดทิ้งเลยมันดับแล้วมันไม่มีตัวชนเด่นนะคะ เดี๋ยวรอกันก่อนเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวรอให้เราทำ15ชุดบนล่าง ให้แล้วก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามา ดูเลขล็อกวันอาทิตย์นะคะเพราะว่างวดวันที่1มิถุนายนนะคะเลขออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอานำ15ชุดบนล่าง2ชุดแล้วก็เลขล็อกนะคะ เลขล็อกก็จับคู่ให้มันครบทุกคู่ก่อนเราก็จะดูว่าคู่ไหนที่มันมีตัวเลขที่มันเหมือนกันที่มันชนกันเราจะดึงออกมานะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทาง เลขวิ่งจากบุรีรัมย์กันก่อนนะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเลขเด่นเลขวิ่งเข้าเลยค่ะนะคะกอดคอกันมาด้วยนะคะ เลขเด่นนี่อย่าพลาดอย่าเผลอเด้อพี่น้อง FC นะคะเด่น3ตัวมีมาเห็นกันทุกงวดนะคะไม่พลาดค่ะนะคะ เป็นแบบ เด่นอมตะเลยนะคะพี่น้อง FC เป็นสูตรเด่นอมตะนะคะ3ตัวนะคะมีมาเห็นทุกงวดนะคะ ไม่มาตัวหนึ่งก็มา2ตัวนะคะ ดูของงวดวันที่1 มิถุนายน 2568 นะคะ เด่น3 8 9แล้วก็วิ่งนะคะบนล่างนะคะ3กับ9นะคะ แล้วก็จับคู่ชุดมาให้5คู่นะคะมี03 32 58 92และ05นะคะ ถ้าพี่น้อง FC ทางบ้านไม่ชอบคู่ชุดที่จับมาให้5คู่นี้นะคะพี่น้อง FC ก็ลองนำเลขเด่นนะคะ3 8 9 3ตัวนี้นะคะลองเอาไปประกบ หาคู่ดูนะคะพี่น้อง FC เดี๋ยวต่อกันด้วยของ FC ไชยาต่อเลยนะคะ ของ FC ไชยานะคะงวด ที่ผ่านมานะคะ ติดบนล่างนะคะก็เข้า2ตัวนะคะ7กับ8ค่ะ มาทั้งล่างนะคะพี่น้อง FC 7 8นะคะส่วนติดล่างไม่เข้าเนาะแล้วก็งวด วันที่1 มิถุนายน 2568 งวดใหม่นี้เนาะพี่น้อง FC FC ไชยานะคะแจ้งมานะคะว่า ติดบนติดล่างนะคะของดลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอพักสูตรไปก่อนเพราะว่าให้ติดบนก็ลงล่างนะคะแล้วก็ให้ติดล่างก็ไปขึ้นบนนะคะ งวดนี้ก็เลยขอพักสูตรไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอให้สูตรมันนิ่งก่อนนะคะแต่ว่า มีสูตรติดบนล่างนะคะเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกสูตรหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเดิมเลยเด้อพี่น้อง FC นะคะ สูตรเดิมนะคะจะมี4ตัวนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมาเหมือนทุกๆครั้งที่เราลงให้นะคะสูตรเดิมจะมี4ตัวนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาสูตรใหม่นะคะจะมีเลข3ตัวนะคะ สูตรเดิมมี4ตัวนะคะติดบนล่างนะคะสูตรใหม่นะคะติดบนล่างมี3ตัว แต่ว่า8กับ0ก็มีอยู่ในสูตรเดิมนะคะนี่8 0 1 2นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเพิ่มมาแค่9เนาะพี่น้อง FC 80 12นะคะ9นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ติดบนล่างนะคะ มีสูตรเดิมกับสูตรใหม่นะคะ ดูเป็นแนวทางไปค่ะ แล้วก็ ติดบนล่างนะคะของ FC ไชยาก็เข้ากันทุกงวดนะคะ ยังไม่พลาดนะคะพี่น้อง FC เอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ ใครจะซื้อตัวเลขนะคะ ให้มี 8 มี 0 มี 1 มี 2 มี 9 ติดเอาไว้นะคะ ในตัวเลขที่เราจะเสี่ยงโชคด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากแนวทาง เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ ติดบนล่างนะคะ จาก FC ไชยานะคะ ให้น้องทางช่องเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ